ผมกราบเรียนท่านนะฮะ การแต่งตั้ง ตำรวจเนี่ย มันมีสามส่วน ส่วนแรก ตั้งแต่ผู้การขึ้นไป ต้องให้คณะกรรมการกตล ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ท่าน รวมทั้งผม เป็นผู้ พิจารณา ท่านรองผู้บังคับการลงมาถึงระดับสารวัตร ก็มีสองภาคส่วน หน่วยขึ้นตรงต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นคนแต่งตั้ง ถ้าขึ้นตรงต่อกองบัญชาการ หนึ่งถึงเก้า และกองบัญชาการสตต ก็เป็นอำนาจผู้บัญชาการ ผมเนี่ย มีอำนาจไปพิจารณาเฉพาะตำแหน่งพลตำรวจตรีขึ้นไปเท่านั้น ผมยืนยันต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ยุคอื่นผมไม่ทราบ แต่ยุคผมมานั่งเป็นประธานกตลผมไม่เคยแทรกแซงและไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง ถ้าผมพูดเท็จให้วิบัติ แต่ในอดีตใครจะทำมายังไง กรรมะ เป็นเครื่อง บ่งบอก พวก สมัยนี้ไม่มี และผมขอสาปแช่งระดับผู้บังคับบัญชาด้วย ถ้าแต่งตั้งไปเอาเงินลูกน้อง ขอให้วิบัติ ทุกคน และถ้าผมลงไปแทรกแซง ขอให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ไปบอกหนังสือพิมพ์เลย ให้แอทแทกผม เพราะสื่อก็ไม่ชอบผมอยู่เยอะ ไม่มีครับ ยุคร้อยตำรวจเอกเฉลิม เป็นประธานกตล และผมไม่ได้เคยเห็นว่า ต้องเอาคนนั้นต้องเอาคนนี้ เพราะผมใช้เป็น Put the right man on the right job ไม่จำเป็นต้องเลือกตัวบุคคล เอาคนซื่อสัตย์สุจริตพอแล้ว ที่ผมชอบใจท่านเรื่อง ไอ้เงาปีศาจนี่นะครับ ที่เหยี่ยวทลาลมเขียนนี่แหละครับ ผมชอบใจจริงๆมันกำลังจะมีและกำลังจะเกิดขึ้น นอกจากเงาปีศาจเหยี่ยวยังเรียกว่า ไอ้บุรุษแปลกหน้า ถ้าผู้กำกับระดับตลอดูผมชี้แจง ถ้าใครคิดไปร่วมกับไอ้เงาปีศาจ ผมจะประจาน มีจริง ผมกำลังแก้ไขปัญหา ไอ้เงาปีศาจนี่ไม่ได้เลวเท่าที่ท่านคิดครับ มันเลวขนาดไปเรียกผู้บัญชาการเข้ามา ไปเรียกเจ้าหน้าที่กำลังพลมา เพื่อจะแต่งตั้งโยกย้าย ผมไม่ยอมโดยเด็ดขาด ทางเงาปีศาจมีฤทธิ์ เหนือกว่าผม ไอ้มนุษย์แปลกหน้าทำอุบาท ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ โดยผมยังกำกับสตช ผมก็อยู่ไม่ได้ ยืนยันขอบคุณมาก ท่านถามอีกอาทิตย์ฮะ ไอ้เงาปีศาจมีจริง แต่ผมกำลังจะเอาใบหนาตี ให้มันออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไป ย้ำอีกครั้ง ถ้าผู้บังคับบัญชาตรคนไหน ยังเกี่ยวข้องกับเงาปีศาจ มาทำให้สถาบันเสื่อมเสีย ผมขอสาปแช่ง ให้พบกับความวิบัติ ผมรู้ลึกกว่าท่านอีก ไอ้เงาปีศาจที่ป้วนเปี้ยน เป็นคนไม่สุจริต มีคดีความ และที่ท่านบอกว่า ทำไมอ่ะ มันแต่งตั้งช้า ก็ด้วยความเคารพ รัฐบาลชุดผมเข้ามาเนี่ย ฝ่าจะทำงานได้มันก็เลยตุลาแล้ว เขาต้องมีการเตรียมทำบัญชี เขาต้องมีการคัดเลือกตัวบุคคล เขาต้องมีการพิจารณาผมบอกท่านได้เลยในอดีตที่ผ่านมา นอกจากเลอะเทอะ แล้วคนมีอำนาจ ยังไม่นั่งทำบัญชี ผมไม่เคย และผมไม่ทำ ผมลูกตำรวจ ผมเป็นตำรวจ ผมไม่ทำสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอน ผมเข้ามาช้า และอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ในฐานะผมเป็นตำรวจผมมีความคิด เน้นแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติเป็นวาระแห่งภูมิภาคต้องให้ทั่วโลกมีหุ้นส่วนของความทุกข์ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด มาแต่งตั้งระดับผู้การ ถึงผู้บัญชาการ ผู้ช่วยผบตร ที่ปรึกษารองผบตรไปแล้ว ผมก็ปรับโครงสร้าง เพิ่มระดับรองผู้บังคับการ ให้ ทุกกองบังคับการ และทุกกองบัญชาการที่มีอยู่ เพื่อเน้นนายตำรวจระดับพันตำรวจเอกพิเศษ ซึ่งมีวุฒิภาวะ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ท่านถึงได้เห็นว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดมันสำลิดผลนี่ผมไม่ได้คุย ที่ท่านห่วงว่าการแต่งตั้งโยกย้ายมีการเอาเงินเอาทองไม่มี ส่วนตำรวจจะสอพอใครบ้างนั้นผมไม่ทราบ ผมไปไหนมาไหนเนี่ยมีรถจักรยานนำคันเดียวนะ รถตามผมก็รถที่บ้าน ผมชิน ไม่ต้องมาสอพอ และก็ไม่มีใครสอพอผม และ ผมยืนยันกับท่านว่าเมื่อเพิ่มอัตราแล้ว เขาก็จะแต่งตั้ง ตามดุลพินิจเขามีเกณฑ์ครับเดี๋ยวผมจะตอบท่านทีหลัง ที่ท่านพูดมาทั้งหมดมีเรื่องจริงเรื่องเดียว ไอ้เงาปีศาจ ไอ้มนุษย์อุบาท กำลังที่จะทำให้ กรมตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหาย ผมขอบคุณคุณวันชัยจริงๆวันนั้นผมไปพูดเปิดประเด็นก็ไม่เหมาะ เหมือนผมไปเกลียดชังใคร สัปดาห์หน้ายืนอีกรอบฮะ ไอ้ปีศาจเนี่ย มันปีศาจจริงๆเป็นคนนอก ไปเรียกตำรวจระดับผู้บัญชาการ ระดับผู้การจะทำนั่นทำนี่ผมไม่ยอมหรอก ไอ้ปีศาจต้องเจอใบหนาด ขอบคุณครับท่านประธานนะ